ผู้ว่าราชการจังหวัดตากนำพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในเทศกาลอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วย ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตาก รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นำหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนร่วมประกอบพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในเทศกาลอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดมณีบรรพตวรวิหาร อำเภอเมืองตาก เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีการทำบุญในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โดยมีพระครูเมธีวรคุณเจ้าอาวาสวัดมณีบรรพตวรวิหาร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ วันอาสาฬหบูชาเป็นวันที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์แห่งพระพุทธศาสนา ด้วยเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเทศนาที่ทรงตรัสรู้ คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเป็นครั้งแรก แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าจนพระอัญญาโกณฑัญญะบังเกิดดวงตาเห็นธรรม และทูลขอบวชเป็นภิกษุรูปแรก ในพระพุทธศาสนา ทำให้พระรัตนตรัยครบบริบูรณ์เป็นครั้งแรกในโลก คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ สำหรับวันเข้าพรรษานั้น พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติพระธรรมวินัยขึ้นมา เพื่อให้พระภิกษุสงฆ์อยู่จำพรรษาที่วัดเป็นเวลาสามเดือนจนกว่าจะผ่านพ้นฤดูฝน ซึ่งวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาจะอยู่ต่อเนื่องกัน และพุทธศาสนิกชนจะถือโอกาสนี้ร่วมกันบำเพ็ญกุศล ด้วยการเข้าวัดทำบุญตักบาตรรักษาศีล ฟังพระธรรมเทศนาเวียนเทียน และถวายหลอดไฟหรือเทียนพรรษา ผ้าอาบน้ำฝนแก่ภิกษุสงฆ์เพื่อใช้สำหรับการจำพรรษา